เดล ปิเอโร่ร่างใหม่ล่าสุดบอกคุณผู้ชม บอกตรงว่ามี Blitz Curler แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ genius สิครับแค่นั้นแหละ จริงๆ มาเล่นกองหน้านะครับ สไตล์การเล่น Fox in the Box อะแต่ Blitz Curler มาแบบนี้ ผมจะรีวิวเดมส์เดียว What? เดล ปิเอโร่ด้วยตำแหน่งกองกลางตัวรุกก็แล้วกันนะคุณผู้ชมเพื่อการ Blitz Curler แบบ แจมแจมในเกมนี้คุณผู้ชมไม่ได้เห็นการบิสของเดล ปิเอโร่อย่างแน่นอน และสูตรสไตล์การอัพเนี่ย คิดมาอย่างดีให้แล้วจริงๆนะครับผม แน่นอนว่า patch เนี่ย ผม boost เกี่ยวกับการ speed ต้นจัดคุณผู้ชม เห็นซิกแซกปะอัพมาเป็น สิบเอ็ดอะแค่นั้นแหละ แต่ Blitz Curler มันต้องการการยิง kicking power แล้วก็การโค้งเนี่ย ผมก็ไม่ลืมที่จะอัพมาเหมือนกันนะคุณผู้ชม ต้องรอดูไส้ในนะครับว่าผมอัพมาเป็น เก้าสิบ สีเขียวเข้มทุกอย่างที่บิดมันต้องการหรือเปล่านะผมก็เลยอัพมาเป็นแบบนี้นะฮะแปดศูนย์ แปด สิบเอ็ด เท่าไหร่ แปดสามนะ แปดศูนย์ แปด สิบเอ็ด แปดสาม นะครับผมสำหรับสุดสไตล์กันอัพเดล ปิเอโร่และที่ boost อะเหรอ แน่นอนว่า combo กับที่อัพอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชม นั่นก็คือ Striker นะครับผมจะเสริมกับเกมรุกการเข้าบอลการจบสกอร์แล้วก็ speed ต้น โอ้โห บอกตรงว่า speed ต้นแม่งสุดจัดแค่นั้นแหละ เรามาดูไส้ในกันครับผม เห็นสีเขียวเข้มปะ โคตรชอบแค่นั้นแหละเดียวร่างนี้แม่งบิดโหดไม่พอ speed ต้นไวอีก และมากับสไตล์การเล่นแม่ง Fox in the Box โอ้โห คุณผู้ชม ถ้ามาใน Playmaker หรือว่า Hole Player เนี่ย ก็คงจะดีนะครับเนี่ย เอาไว้เล่นกองกลางแบบมันจะได้ไม่ off style ไง Fox in the Box เนี่ย มันจะแสดงผลก็ต่อเมื่อกองหน้าเท่านั้นนะคุณผู้ชม ถ้าเอาไปเล่นหน้าต่ำหรือว่า เอ เอ็ม เอฟ กลางรุกเนี่ย มันจะ off style นะครับผม แต่ต่อให้มันจะ off style อะเดล ปิเอโร่ยังไงก็คือเดล ปิเอโร่เว้ยคุณผู้ชมผมจะเอาเขาเล่นกองกลางตัวรุกอยู่ดีในคลิปนี้นะโอ้ยเกมรุกการควบคุมบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ยของจริงจัดคุณผู้ชมสีเขียวเข้มดูดิ เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าสาม เก้าเอ็ด นะครับผม ของแท้สู่สไตล์กันอัพนี้ แต่มันก็มีข้อเสียนะครับเนี่ย ถึงเอาไปเล่นกองกลาง การจ่ายบอลมันไม่ดีนี่แหละคุณผู้ชมต้องแลกไว้กองกลางเนี่ยคุณสมบัติต้องจ่ายบอลดีใช่ไหมแต่ถ้าเอาเดล ปิเอโร่ร่างนี้ไปเล่นกองกลางเนี่ยการจ่ายบอลก็ มันไม่ถึงกับไม่ดีถึงกับสีแดงเว้ยถือว่าแบบยังใช้ได้ยังจ่ายแบบทั่วไปได้อะแค่นั้นแหละแต่การแทงบอลเนี่ยไม่แนะนำนะครับแนะนำแบบให้แบบเป็นเพชฌฆาตแบบบิดระยะไกลดีกว่าคุณผู้ชมคิดภาพไม่ออกรอดูแล้วกันว่า GNiUS จะมีแนวทางการเล่นเดียวยังไงนะครับผมในคลิปนี้นะแล้วดูการจบสกอร์ของจริงสามารถเอาไปเล่นกองหน้าก็ได้นะคุณผู้ชมมันจบสกอร์คมปั่นดีด้วยนะครับเนี่ยดู โอ้โห Blitz Curler มันต้องการอะไรคุณสมบัติต้องการการจบสกอร์ลูกปั่นแล้วก็ Kicking Power อัพมาเป็น เก้าสิบ สีเขียวเข้มด้วยเฉพาะคุณผู้ชมดูดิโอ้โหแต่เท่านั้นมันยังไม่พอเว้ยคุณผู้ชมสิ่งที่มันโกงกว่านั้น มันก็คือการ speed ต้น patch นี้มันต้องการนักเตะ speed ต้นแบบไวๆซึ่งเดียวแม่งตอบโจทย์จัดแม่งตันร้อยอ่ะคุณผู้ชม อัพมาตันร้อยโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย speed ก็เก้าสิบสีเขียวเข้มอ่ะโอ้โหแต่มันก็มีข้อเสียนะครับลูกจ้ำความแข็งแกร่งนะคุณผู้ชมเดล เปียโรเนี่ยมันเป็นแบบผู้เล่นที่ตัวเล็กนะครับผมอาจจะบางเล็กน้อยถ้าเจอแบบฟานไดวิเอล่าชนเนี่ยก็นั่นแหละครับกระเด็นครับผมเพราะฉะนั้นเล่นนักเตะให้ฉลาดอย่าแบบว่าเอาไปใกล้กับนักเตะเหล่านี้แต่มันยังมี balance อ่ะเอาง่ายมันพลิกซ้ายไปซ้ายแบบคล่องแคล่วว่องไวเหมือนเมสซี่อ่ะคุณผู้ชมเมสซี่หรือว่าเมสซี่เจแบบประมาณนั้นเลยถ้าใครคิดภาพไม่ออกนะครับผมพลิกซ้ายไปซ้ายพลิกขวาไปขวาแล้วก็เล่นง่ายอย่างแน่นอนนะครับลูกหัวก็ไม่ดีเลยครับแล้วก็ stamina ด้วยผมเชื่อว่ายืนเต็มเกมไม่ได้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมต้องปรับ tactic โค้ชไปปรับให้มันแบบไม่ต้องมาช่วยเกมรับนะครับผมมันถึงจะยืนเต็มเกมได้นะและที่สำคัญแม่งสองเท้าก็ได้อีก very high อ่ะซ้ายก็ได้ขวาก็ดีนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วดู skill double touch มีให้นะ Marseille turn ก็มีให้นะสอง skill ติด meta แม่งมีให้หมด acceleration burst ก็มีให้โอ้โหเอาไปเล่นกองกลางคิดสภาพถ้าแบบกระชากทีเนี่ยจะมีหายหรือเปล่าคุณผู้ชม Blitz Curler ก็มีด้วยคือ skill การยิงแม่งเยอะจัดไว้สำหรับเดียวล่างนี้นะคุณผู้ชมเล่นกองกลางกองหน้าอะไรได้หมดเลยนะครับ skill การยิงมันมีเพียบอะแต่ก็แนะนำให้เสริมนะครับผม Fighting Sole Control นะคุณผู้ชม Outside Curler เออแนะนำให้ใส่ outside ด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็ Heading นะฮะ one touch pass skill การทำชิ่งก็แนะนำให้ใส่เข้าไปนะครับผมแต่ที่แน่สูตรสไตล์การอัพ genius นี่แหละของจริงถ้าไม่เชื่อเนี่ยรอดูคลิปนี้นะครับว่าผมจะมีแนวทางการเล่นเดล เปียโรในตำแหน่งกลางรุกยังไงให้แบบดับเวอร์เวอร์เอ้ยไม่ใช่ดับดิบิดเวอร์เวอร์บิดโกงโกงคลิปนี้คนดูต้องได้เห็นแค่นั้นแหละแล้วเราไปดูกันได้เกม เอาเนี่ยเว้ยเกม
Seguidores de los dos equipos como para los amantes del fútbol.
นี้เราที่เป็นเจ้า บ้านนะฮะ
No se muevan de ahí, amigos, que tenemos noventa minutos de pura emoción.
ขออนุญาตเลยเกม ลูกเปิดได้ไหมเนี่ยไม่เกียนดีกว่า ชิวๆเกมนี้ ขี้เกียจเกียนนะฮะ
Y ya arrancaron a jugar.
ฝ่ายตรงข้าม มันก็ไม่รีบ press แล้วก็ชิวๆอะครับการไต่ rank เราอย่าพลาดแบบพลาดเยอะเกินนะ
Mucha precisión
ถ้าไม่พลาดเนี่ยยิ่งดีเอ้า
ahora con esos pases.
เอ้าเอ้า เจอ step วน
Se viene con todo.
วนเล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยม
No se la pueden sacar.
ดับปั่นโอ้ไอสัตว์เดียว <laughs> เฮ้ยทำไมไม่ติดบิดวะโอ้โหปั่นแม่งลูกไม่สูงเลยตะกี้อุ้ย
Balón largo por arriba.
จิ้มจิ้มหวานหวานเจี๊ยบแค่นั้น
Interrumpe el ataque, interceptando el balón.
แหละ แล้วเดี๋ยวเติม
Eto.
เดี๋ยวเติมครับผม
Del Piero.
อันแน่อันแน่ทางนี้ไอ้ น้อง
Gran corrida por el lateral izquierdo.
ทางนี้ทางนี้อุ้ยแล้วความไว
Veremos si lo aprovechan.
ปั่นโค้งโอ้โห
¡Golazo, golazo del Piero!
ผมปั่นเบาเกินไปคุณผู้ชมแล้วดูความไวตะกี้ป่ะ speed ต้นแม่งอย่างไวอ่ะคือพลิก แล้ว speed หลบ
Esta no es una tajada cualquiera.
คือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตามไม่ทันเลยนะครับเนี่ยเอาแล้วโดนมัน
Lee bien
อัพ
y corta el pase.
โดนมันอัพ
Sí, excelente anticipo.
โอ้โหไอสัตว์โดนชนด้านหลังอีก ยาก
Bellingham no puede hacerla llegar a sus delanteros.
หน้า เกมครับผม
Le faltó un poco de precisión al pase, pero la idea era buena.
เดี๋ยวเติมไหมเดี๋ยวไม่เติมว่ะ เดี๋ยวเติมหน่อยไปแล้ว เดี๋ยวเปียโรกระชากโอ้โหดูความ
No te voy a pedir que arriesgues un resultado, Diego, pero te animás a arriesgar una figura.
ไว ดูความไวหายเลย
¿Quién va a ser el mejor jugador?
แล้ว ดับปั่นโค้งดูดิครับผมคุณผู้ชมสูตรสไตล์การอัพ genius มันของจริงดูความไว คือกระชากหายเลยนะครับนั่นแล้วต่อด้วยดับแล้วปั่นโค้ง Blitz Curler สุดสวยคุณผู้ชมได้
Primer gol en esta nueva etapa, en este nuevo capítulo, para seguir haciendo historia.
ดูอ่ะ โอ้โหการ ออกตัวดีมีความไวแล้วปั่นคมอีกแค่นั้นแหละ นับหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยสำหรับเดล เปียโร่เรานะฮะ
Las pelotas de ahora son tan ligeras
นี่ไงพวก อย่า อย่าให้เดียวหลุด
que es casi imposible saber
นะแค่นั้นแหละ
hacia dónde van a salir despedidas.
กระชากไปคนเดียวก็ได้เอาเติมหน่อย โหแต่ไม่เติมแต่เติมแล้ว
Y menos cuando el remate es perfecto como el que acabamos de ver.
ดูความไว speed โอ้โหเบเบ้ส่งไม่ ด
Se abre el marcador.
ี
uno a cero estamos.
เสียดายว่ะคือถ้าแทงดีนะ เจอกองกลางแทง
Este gol les permite controlar el partido, pero queda muchísimo por delante.
ดีตะกี้เนี่ยหลุด นะคุณผู้ชมแล้วหลุดแบบหลุดแน่ speed ต้นตั้งตันร้อยอ่ะ
Vio el desmarque, atención.
เอาละไอโต้ มาดิครับผม เดี๋ยวอยู่ไหนเดี๋ยวอยู่ไหนเดี๋ยวเตรียมนะ เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวผมมาแล้ว
Del Piero.
ดับฟันคม
Casi les cuesta el gol.
<laughs> เกือบ เกมนี้บิดทั้งเกมแน่แค่นั้นแหละโขกสู้ ผมไม่โขกไม่ได้คณาก็ตัวเล็กอีก สวยเทียน เติมหน่อย คาร์ลอสไม่ไม่วิ่งเติมเลยวะ
Roberto Carlos. Solo un grito de gol hemos tenido en el partido.
ค่อยเล่นนะ ครับผมผมจะไม่อยากพลาดแบบไม่อยากพลาดง่ายๆอ่ะ
Esto continúa uno a cero.
แพทนี้ต้องปรับตัวนะคุณผู้ชมเพิ่งแพทใหม่ผมยังไม่ชินเลยนะครับเนี่ยบอกตรง
Vieira.
ต้องเรียนรู้เกมรับหรือว่าอะไรอีกเยอะอะ
Estando uno a cero, es lógico que no quieran tomar riesgos
ถ้าชินแล้ว ก็ เอ้ยชิบหายนี่ไง
innecesarios tan cerca del entretiempo.
มัวแต่พูดไอสัตว์เอ้ยเนี่ยกู โดนกูโดนดีนะฝ่ายตรงข้ามมันส่งแต่มันเฟกส่ง
La hizo muy bien.
ได้น้อง
No fue bueno el centro, creo que se apuró.
ไม่ยกเลิกการส่งอ่ะตะกี้ โอ้โห คุณผู้ชมถ้าช็อตตะกี้มันยกเลิกการส่งแล้วก็ชากต่อไปได้นะฮะ โอเคครับผม
Amigos del fútbol, estamos llegando al descanso.
แล้วให้เดียวเติมแล้วให้เดียว เติม ปาดให้เดียวดิครับแบบ นี้
Últimos cinco minutos.
fake shot โอ้โห ไม่ผ่านได้ไงวะ
Y se animó a encararlo nomás.
โอ้กล้องหลังไฟตรงข้ามไม่ขายยาวจัด
Decí que estaba justo bien plantado, bien ubicado el defensor para cortar el ataque.
จะโดนสวน ยังไงยกไหมอันแน่
Si el pase es bueno, ¿puede ser?
ต้องเรียนรู้นะครับผมเกมรับ นะคุณผู้ชม
No, no fue bueno.
แพทใหม่มาไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่แล้วปาดไปช็อตนี้โคบามาเติมแต่เปเล่
Pase.
มึงแทงไม่ดีเลยวะพวก
Rompió la defensa, tremendo.
โอ้โห โอเคครับผมยัง จบครึ่งแรกไป
Los jugadores al vestuario porque el árbitro marca
นะคุณผู้ชมอย่างน้อยเนี่ยก็ปั่นให้คุณผู้ชมได้ดูเลยว่าสูตร
el final de los primeros cuarenta y cinco minutos.
สไตล์การอัพจีเนียเป็นของจริงหรือเปล่า speed ต้น
Se ha terminado la primera parte.
หลุดแล้ว double touch ปั่นแสกหน้าในครึ่งแรกนะฮะ ยังไงก็
Ambos equipos se retiran al vestuario.
รอดูครึ่งหลังนะครับผมว่า
Irse al descanso ganando siempre es importante, pero la diferencia ya solamente es de un gol.
เขาจะยิงให้คุณ ผู้ชมได้เห็นได้อีกหรือเปล่า อ่ะรอหน่อยดิวะ เดี๋ยวขออีกสักเม็ดนึงไป
Esperemos que el segundo tiempo traiga más emociones.
พวก คลิปนี้เป็นคลิปของนายอ่ะ นะต้องเฉิดนะ
Mira el reloj y marca que ya se está jugando la segunda parte.
คนดูจะ ได้เชื่อมั่นและศรัทธาสู่สไตล์การอัพเราเว้ย
La diferencia por ahora es de solo un gol.
วนเนี่ย ตัวเล็กคล่องแคล่ว นะคุณผู้ชมข้อเสียก็คือลูกหัวอย่างเดียวเลย นอกนั้นก็ถ้าบอลอยู่ในตีนเดียวอ่ะโอกาสการเสียยากมากนะฮะมันคล่องแคล่วไงพลิกซ้ายก็ไปซ้ายละ
Durán.
อุ้ยโอ้โหไม่ถึงพี่โดว่ะ เจน มาดิ อุ้ยหยอดหยอดมันยกอีกแล้วโอเค
Una secuencia exquisita de todo control.
สวนได้ไหมเนี่ย
Con ustedes, un jugador que marcó una era en el fútbol,
เติมหน่อย โอ้โหวีเอล่า มึงวิ่งเติมหน่อยพวกวิ่งหันหลังเฉยก็น่าจะ สวนนะเนี่ย
un ídolo total.
fake shot เจน วนก่อนหนึ่ง step ครับผม บุกไม่ได้ก็
Se ve que el técnico le pidió a los delanteros que se queden arriba,
ไม่ควรบุกนะคุณผู้ ชม มาเล่นเดียว จังหวะเดียว
que no bajen a recuperar.
นี่ไงส่งก็ดีด้วย
Están replegándose para prepararse de contra y salir a lastimar.
แล้ว ส่งให้โอ้โห
¿No te parece, Diego?
จะตบคืนให้เดียวซะหน่อย
Ex.
นำแค่ลูกเดียวเนี่ยยังยัง ไม่ขาดนะคุณผู้ชม
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
เพราะฉะนั้นว่าเราจะไม่ประมาทนะ
Palmer.
ปาดให้เดียวนี่แหละนี่แหละดับอีกทีดับอีกทีปั่นโค้งโอ้จนคันโอ้ยตะกี้แม่งนะเข้าเนี่ยสวยจัด
Sin complicarse.
เฮ้ยเอาชิบหายโดนโดนทำชิงโอเค
Está muy bien plantada la defensa.
เสียดายจัดช็อตตะกี้คือระยะมันไกลฮะเข้าจะสวยมากเลยนะคุณผู้ชม ขอสักเม็ดหนึ่งได้ไหมมันยังไม่ปลอดภัยอ่ะเดี๋ยวพวกเฮ้ยผมว่าเอาเดี๋ยวไปเล่นกองหน้าบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
Tiene espacio, puede ser.
อย่าโดน ไอสัตว์เอ้ยกูโดนเปิดโหมงหนึ่งเท่าอ่ะคุณผู้ชม เกมนี้เดี๋ยวจะสามารถแบกแรงแบกทีมให้เราชนะไปได้หรือเปล่าเนี่ยมาขออนุญาตแยกเกมก่อนจริงๆเนี่ยเดล เปียโร่เนี่ยมันเล่นกองหน้านะคุณผู้ชมแต่ในคลิปนี้ผมไปเล่นกองกลางไงเล่นกองหน้าก็ดีกองกลางก็ได้นะครับผมเราเปลี่ยนละมาเดี๋ยวอยู่ไหนปาดไปเดี๋ยวอยู่ไหน เดี๋ยวปาดต่อ แล้วเร็วเติมแล้วสัตว์โอ้โห คุณผู้ชมยิงตามน้ำนะครับเนี่ยเปิดมุมครั้งนี้ขออนุญาต ใช้ลูกสูตรก็แล้วกัน มันจะรู้ทันเปล่าวะโอ้โหมันรู้ทันว่ะคุณผู้ชมสูตรนี้ คนใช้เยอะมากนะครับแล้วคนป้องกันก็รู้ทันแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นไป ไปเปิดมุมไปจีเนียสเปิดมุมโชว์ไปเปิดมุมโชว์ไปเรียบร้อยครับผมได้เฉยโอ้โหเป็นไงต่อให้โคนามิจะปิดตำนานนิวนิ้วทองอ่ะแต่ผมก็สามารถเปิดมุมได้วิธีใหม่อยู่ดีอ่ะแค่นั้นแหละ โอ้โหกดผมไม่ลงหรอกครับผมสำหรับโคนามินะฮะเห็นผมเปิดโกงเกินไปไง ก็เลยเปลี่ยนวิธีการเปิดใหม่อ่ะสิ เนี่ยไม่ต้องบังคับให้บอทมันเดินเองอ่ะ เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามจะพลาดเองนี่ไงเห็นปะ ใครเล่นเกมรับแบบไม่ค่อยเก่งก็แนะนำให้เล่นเกมรับแบบผมก็ได้
Como sea. Está claro que todavía tienen posibilidad de llegar al empate.
ปาดโอ้โหแม่งไม่ได้ วะ วิทดสองนาทีแล้ว เดี๋ยวขออีกเม็ดนึงช็อตนี้แหละเดียวเดี๋ยวอยู่ไหนต่อไปเดียว ต่อไปเดียว เดียวไปแล้ว อุ้ยโดนชน <laughs> เฮ้ยแบบนี้ถือว่าเดียวเปียโรยิงนะครับเนี่ยดู เป็นการยิงที่ไม่ใช่บิดครับผมแต่เป็นการยิงด้วยฝ่ายตรงข้ามเตะอัดเข้าอ่ะแค่นั้นแหละ โอ้โหฝังเลยนะครับเนี่ย สุดเกินโรน่าจะเป่าแล้วล่ะ เรียบร้อยครับผมนับสองอ่ะคุณผู้ชม เอาแล้วครับผมเรามาต่อกันในเกมที่สองกันดีกว่าคุณผู้ชมในเกมแรกมันเฉิดแล้วนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเขายังปล่อยของไม่สุดเว้ย ของดีมีให้เห็นอีกเยอะนะครับผมแต่เกมแรกแม่งปล่อยไม่สุดไงก็เลยแถมให้เกมที่สองไม่อยากปาดแต่ปาดให้เดียวดีกว่าช่องตะกี้ผมปาดให้ก็ได้นะเห็นละดับ ดับอีกทีปั่นโค้งโอ้โหระยะมันไกลเกินไปหรือเปล่าวะคุณผู้ชม ดอกที่สามก็ยังไม่ยังเป็นไม่เป็นประตูนะฮะแต่เราจะไม่ละความพยายามหรอกนะ
Del arquero fue mejor.
ตะกี้มันไกลเกินไปเว้ยต้องแบบใกล้กว่านี้นิดนึงอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวต้องหาระยะแบบใกล้กว่านี้เว้ยคุณผู้ชม
Para salir del ahogo.
อ้าว อ้าว จังหวะนี้
Vamos llegando al entretiempo y todavía no hay situación complicada para los arqueros.
คนเดียวดิปะ มาผมไปคนเดียวเลยเดียว แต่เราข้ามแม่ง ไม่รีบเข้าซะด้วย สปินเอ็กซ์เลชันเบิร์ด
Del Piero.
ดับฟันโค้งดูดิครับผม มาแล้วครับผมปล่อยของจัดอ่ะโอ้โหเลี้ยงไปคนเดียวตั้งแต่ครึ่งสนามนะครับเนี่ยแล้วดู ของแท้ โอ้โหสูตรสไตล์การอัพจีเนียเนี่ยคิดมาอย่างดีแล้วของจริงจัด
La estrella del equipo dejando su huella en el partido.
โอ้โห เป็นไง
Y sí,
ดูภาพช้าได้ไหมฝ่ายตรงข้าม
apareció el jugador que todos estábamos esperando.
อ้าว มึงไม่ให้กูดูภาพช้าว่าพวก มันโคตรสวยอะช็อตน
Un gol que le va a dar mucha confianza al equipo de cara a la segunda mitad,
ี้ โอ้โห สามเหลี่ยมมุมฉากตะกี้นะ
que ahora seguramente
เนี่ยกดแรง ดิวิชั่นหนึ่งแบบนี้แหละ
será muy distinta como lo habíamos anticipado.
คุณผู้ชมมันไม่ค่อยแบบว่าดูภาพช้าทำมันรีบอ่ะ
¡Qué botinazo, qué zapato!
เฮ้ยชิบหาย
¡Enorme cabezazo!
โอเค สวย
Despeja sin contemplaciones.
คือแบบเวลากดภาพช้าอะไรก็รีบนะครับแล้วก็อย่าดูท่าดีใจนะบอกตรงดิวิชั่นหนึ่งอ่ะเขารีบเล่นนะครับผมแนะนำให้กดข้ามท่าดีใจแต่นี้ผมอัดคลิปไงก็เลยกดท่าดีใจเป็นธรรมดาแต่ถ้าหลังอัดคลิปเนี่ยในการไต่แรงผมจะกดแบบว่าข้ามท่าดีใจไปเลยนะครับผม
Está atento y rechaza la pelota.
สวย เคโรนเป่าจบครึ่งแรกปล่อยของให้ดูแล้วว่าคุณผู้
Buen intento. Y se termina luego de este remate, de este susto para la defensa.
ชมต้องรอดูครึ่งหลังว่าเขาจะปล่อยของได้อีกหรือเปล่าแต่แค่ นี้ผมก็พอใจ
Es el final de la primera parte.
ในการปั่นโค้งมาเลยแม่งอึ้งจัดทึ่งจัดอ๋อเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวขออีกเม็ดนึง
Vivimos, sentimos.
แต่บอกตรงนะแค่แบบลูก
Comenzamos a vivir los segundos cuarenta y cinco minutos.
ตะกี้ก็ก็พอใจแล้ว นะคุณผู้ชม มันแบบมันเวอร์มากเลยนะฮะ
Todos en ataque,
ดอกนี้แหละสปิน
hasta los defensores. Es el momento de arriesgar.
สวย วนเจนเข้ากลาง โหแม่งผมว่าผมต้องแก้เกมแล้วว่ะ เข้าไวอุ้ยไม่ได้
Iniesta.
โอเค ฝั่งตรงข้ามน่าจะพลาดดอกนี้
Koundé.
ดูดิ ยังไงครับผมซอน
Heung-min Son.
อย่าให้อย่าให้มันยิงไกลกูว่าแล้วสวย
Eso debió haber sido el empate.
ซอนมัน บิดนะคุณผู้ชมเวลาแบบเรา เจอตัวไหนเนี่ยเราก็ต้องแบบฉลาดไว้นะครับผมต้องคิดไว้อะ
Esta fue una tajada descomunal.
ว่าฝ่ายตรงข้าม
Sabía muy bien lo que tenía que hacer y claro el resultado.
มันบังคับตัวไหนอยู่อะ
Y le pega al arco.
สวย โห
cinco, cuatro, tres, dos, uno. Señoras, señores, el árbitro marca el final del partido.
ครึ่งหลังไม่มี อะไรเกิด ขึ้นเลยคุณผู้ชม
El reloj marca que se ha terminado esta historia.
มันตึงนะ ครับย้ำว่ามันตึงในการไต่แรงนะ ครับแล้วดูเวลาตอนนี้เนี่ยตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมมันตึง
No sufrieron en su área. Y golpearon en el momento justo.
เป็นธรรมดานะคุณผู้ชมแต่อย่างน้อย คนดูก็ได้เห็น
Tampoco le sobró nada, cierto, pero
การปั่นเวอร์ของเดล ปิเอ โร่แล้วนะครับ
realmente ganaron bien.
มันตึงในการไต่ แรงอ่ะถ้าผมไปเล่นแบบ
Del Piero recibiendo el premio al mejor jugador del partido, como era de esperarse.
ดี สามดี สี่ เนี่ยเดี๋ยว คนดูก็บอกผมไปตบไก่อีกแต่จริงๆเนี่ย ดีหนึ่งครับมันก็เลยเห็น
¿Qué sensaciones te dejó el partido?
ตึงเป็นธรรมดานะครับเนี่ย แบบมันกิน
Diego Latorre se los cuenta.
กันแทบไม่ลงอ่ะคุณผู้ ชมโอ้โหเป็นเอ็ม
Muy ajustado. Tenés toda la razón, coincido aquí contigo.
วี พีทั้งสองเกมติดเลยนะครับเนี่ยก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเดล ปิเอโร่นะคุณผู้ชมมันอาจจะแบบไม่โชว์อะไรมากครับในการไต่แรงเขาไม่ค่อยไม่ค่อยโชว์หรอกคุณผู้ชมแต่มันมันเก่งไงมันตึงเขาก็เลยแบบไม่อยากพลาดอะไรให้เห็นแบบเล็กน้อยเขาก็เลยไม่ค่อยโชว์นะครับในดิวิชั่นหนึ่งนะแต่ประมาณนี้ได้ปั่นเวอร์เวอร์ให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยผมก็รู้สึกแบบ พอใจเลยเว้ยสูตรสไตล์การอัพ genius เนี่ยมันของจริงออกตัวแม่งตันร้อยแล้วปั่นดีด้วยแค่นั้นแหละแต่ผมแนะนำนะเอาไปเล่น เอส เอส หรือว่ากองหน้าก็ได้นะคุณผู้ชมแต่กองกลางเนี่ยถามว่าแนะนำไหมก็แนะนำแหละแต่มันจะ off style นะครับผมถ้าเอาไปเล่นกองกลางหรือว่า เอส เอส เนี่ยก็ off style แต่อยู่ที่คนถนัดแล้วกัน ชอบแบบหลุดง่ายๆก็เอาไปเล่นกองหน้านะครับผมแต่ที่แน่สูตรสไตล์การอัพ genius เนี่ยคิดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.